เรื่องเล่าเขย่าโลง สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อจากนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ EP แปด เรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณหนุ่มที่ได้ติดต่อเข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์หลอน เราไปเริ่มกันเลยนะคะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า รอยตีนเปรต เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่คุณหนุ่มเรียนอยู่ชั้นประถม ก็เป็นเด็กซุกซนตามวัย หลังเลิกเรียนก็มักจะชวนเพื่อนๆ ปั่นจักรยานเที่ยวกันตามถนนในหมู่บ้าน สมัยนั้นความเจริญยังเข้าไม่ถึงทั่วทุกหมู่บ้าน ถนนในหมู่บ้านของคุณหนุ่มยังเป็นดินเป็นฝุ่นอยู่ เย็นวันนั้นคุณหนุ่มและเพื่อนก็พากันไปปั่นจักรยานเล่น โดยบ้านเพื่อนและบ้านของคุณหนุ่มจะอยู่ใกล้กับตลาด จึงปั่นไปรับเพื่อนที่บ้าน โดยคุณหนุ่มเป็นคนปั่นส่วนเพื่อนนั่งซ้อนท้าย พากันเริ่มปั่นจากตลาดไปเรื่อยๆ จนเวลาใกล้หกโมงเย็น เด็กๆพากันขี่จักรยานเล่นจนเพลิดเพลิน แวะจอดเล่นที่ทุ่งนาบ้าง บ้านเพื่อนๆบ้าง จนลืมเวลาว่ามันใกล้มืดแล้ว คุณหนุ่มจึงชวนเพื่อนกลับ โดยทางกลับบ้านนั้นสามารถกลับได้สองทางคือ จะกลับบ้านทางเดิมก็ได้ หรือปั่นต่อไปข้างหน้าก็จะเจอวัดและตลาด ซึ่งถนนในหมู่บ้านจะวนหากัน จึงกลับทางไหนก็ได้ คุณหนุ่มและเพื่อนเลือกที่จะปั่นจักรยานไปทางวัด ตอนนั้นคุณหนุ่มบอกว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้ว จึงรีบพากันกลับให้ไวมากที่สุด เพราะเกรงว่าจะถูกผู้ใหญ่ดุเอาว่าพากันไปเที่ยวเล่นจนมืดค่ำ ในขณะที่ปั่นจักรยานใกล้จะถึงวัด เพื่อนคุณหนุ่มที่นั่งซ้อนท้ายได้จับเอวคุณหนุ่มแล้วกำเสื้อของคุณหนุ่มจนแน่น พร้อมพูดกับคุณหนุ่มว่า รีบๆไปเร็วๆ คุณหนุ่มสงสัยมากว่าเพื่อนเป็นอะไร จึงหันไปเพื่อที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ในใจก็คิดว่าคงจะโดนหมาไล่ กะจะจอดรถแล้วหันกลับไปเอาหนังสติ๊กที่พกใส่กระเป๋ามา ยิงหมาโชว์เพื่อน แต่สิ่งที่คุณหนุ่มไม่นึกว่าจะได้พบได้เจอนั้น กลับกลายเป็นขายาวสองท่อน สีดำ กำลังก้าวเท้าเดินตามหลังมา ตอนนั้นคุณหนุ่มรีบปั่นจักรยานอย่างไม่คิดชีวิต เพื่อหลีกให้พ้นจากเปรตตนนั้น เพื่อนคุณหนุ่มทั้งร้องไห้และกอดเอวคุณหนุ่มจนแน่น คุณหนุ่มบอกว่าตนเองก็อยากจะร้องไห้เหมือนกัน เพราะตอนนั้นยังเด็กมากและไม่เคยเจอผีมาก่อน แต่เกรงว่าหากคุณหนุ่มร้องเพื่อนก็จะขวัญเสียไปกันใหญ่ จึงเร่งฝีเท้าปั่นจักรยานเพื่อหลีกหนีให้พ้นอสุรกายตนนั้น เมื่อคุณหนุ่มปั่นจักรยานผ่านวัดไป เพื่อนของคุณหนุ่มได้สะกิดหลังคุณหนุ่มแล้วบอกว่า มันหายไปแล้ว คุณหนุ่มถึงกับขาอ่อน หมดแรงปั่นกลับบ้านต่อไม่ไหว แต่ก็แปลกใจว่าเมื่อกี้เอาเรี่ยวแรงจากที่ไหนมา จึงสลับให้เพื่อนมาปั่นแทน คุณหนุ่มบอกว่า ปกติก็ปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนแถวนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าหนทางกลับบ้านมันช่างยาวไกลเหลือเกิน เมื่อมาถึงบ้านทั้งสองคนต่างโดนผู้ใหญ่ดุว่ามัวเที่ยวเล่นจนมืดค่ำ คุณหนุ่มจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้เจอมาเมื่อสักครู่ให้พ่อแม่ฟัง คุณพ่อและคุณแม่ของคุณหนุ่มตกใจมาก เพราะก็เคยได้ยินเรื่องเปรตมาจากคนในหมู่บ้านเหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าจะมีเปรตจริงๆในหมู่บ้าน เช้าต่อมาที่ตลาดมีข่าวลือกันว่า ชาวบ้านพากันไปวัดเพื่อทำบุญในวันพระ มีคนพบเจอรอยเท้าปริศนาที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติเกินมนุษย์ธรรมดา รอยเท้านั้นเริ่มปรากฏชัดเจนจากทุ่งนา แล้วชัดมากขึ้นเรื่อยๆในบริเวณใกล้วัด รอยเท้านั้นไปหยุดณที่ประตูทางเข้าวัดของหมู่บ้าน พระในวัดท่านก็บอกว่าเป็นรอยเท้าของเปรต แต่ไม่ใช่เปรตธรรมดาทั่วไปตามที่ทุกท่านทราบกันว่า การที่จะต้องไปจุติในภพเปรตนั้น บุคคลนั้นจะต้องเสียชีวิตก่อน แต่เปรตตนนี้ที่คุณหนุ่มและเพื่อนและชาวบ้านพบเจอรอยเท้านั้น พระท่านบอกว่าคือเปรตดิบ ซึ่งก็เป็นเปรตณขณะที่ยังไม่ได้เสียชีวิต คงจะทำกรรมมาหนักมากนะคะ ถึงได้กลายร่างเป็นเปรตณขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ เพื่อนๆผู้ฟังคิดว่าการกระทำใดที่จะสามารถทำให้กลายเป็นเปรตชนิดนี้ได้ แม้ยังไม่ทันได้เสียชีวิต ลองคอมเมนต์มากันนะคะ สำหรับวันนี้ เรื่องเล่าเขย่าโลงต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆจากทางช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ